ที่ผ่านมาเนาะ จนมาถึงวันเนี้ยวันศุกร์วันสุดท้าย ทุกคนเริ่มมีความรู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งไหมคะ จากการที่เราได้ลงคอร์สออนไลน์กัน ปฏิบัติห้าวันเต็มๆ วันนี้วันสุดท้าย นักการ์ตูนก่อนมา การ์ตูนเป็นไง
ก็ ก็คิดน้อยลงนะคะพอดีแบบมีเรื่องคิดมากอยู่ค่ะก็เหมือนแบบเรื่องที่ที่เราคิดอะเหมือนแบบน้อยลงแบบสบายใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ ค่ะ
อืม ก็ไม่ไม่เคยเอาจริงๆอะไม่เคยเรียนอะไรแบบเนี้ย
ไม่เคยแนวนี้ ค่ะ
<laughs> ใช่ ก็จะแบบ
<laughs>
ก็จะแปลกๆก็มันก็จะเหมือนแบบยังไงไม่รู้อะเหมือนเออเหมือน มีเพื่อนคุยมีจิตวิทยามีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ
แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเนาะ
ดีค่ะ ใช่ค่ะมันก็มันก็แปลกดีแบบว่ามีอะไรที่แบบมันรู้สึกดีอะที่แบบมันไม่น่าเชื่อค่ะ เออก็
<laughs> ดีใจจังเลยนะคะ และอย่าลืมมาใช้ยี่สิบนาทีนะ
แปลกดีค่ะ ได้ค่ะ
ใครต่อมาเอ่ย อย่าแย่งกันใจเย็น ใครต่อ ใครต่อดี พี่ใหญ่อะ พี่ใหญ่
<chuckles> ไม่มีอะไรจะพูด <laughs> ทุกอย่างคือมันโอเคขึ้นอ่ะโอเคขึ้นเยอะ จากที่แบบว่า เคยเคยเคยแบบว่า อะไรนะมันจะมีคำถามในสมองในในใจตัวเองว่าทำไมวะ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  ใช่ไหมทำไมมันต้องทำอย่างนี้กับกูวะทำไมมึงต้องทำแบบนี้กับกูทำไมอย่างนี้แต่ตอนนี้คือไม่ทำไมละ เออไม่ทำไมละไม่คิดมันละปล่อยวางมันเหมือนที่คุณเปิ้ลบอกอะยืนดูมันเฉยๆ
เออ
นั่งแบบเออฉันฉันฉันนั่งอยู่ในเก้าอี้แบบ เหมือนเก้าอี้เก้าอี้ทำเล็บที่ร้านอ่ะจะเป็นเก้าอี้แบบตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นอ่าเป็นเป็นเขาเรียกเป็นอะไรอ่ะอ่ะกำมะหยี่แล้วก็มีติดเพชรอะไรเงี้ยมันมันเหมือนเป็นเก้าอี้นางเจ้าหญิงอ่ะเออ
ค่ะ เออ <laughs> นึกออก
เออใหญ่ก็ใหญ่ก็จะอารมณ์ประมาณนั้นแหละฉันนั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยสวยๆวันวันก็อาบน้ำอาบน้ำแต่งตัวสวยๆฉีดน้ำหอมหอมหอมฟุ้งๆฉันอยากวันนี้ฉันอยากจะแต่งเซ็กซี่ฉันก็แต่งเซ็กซี่ฉันอยากว่าอะไรมันจะเข้ามาก็ช่างมันฉันก็นั่งเก้าอี้สวยๆมองดูมันไป
อ่าใช่ไหม ยอด
มองดูมันไป เอออียายป้าเจ้าของร้านจะพูดประชดประชันอะไรก็เรื่องของมึงมึงไม่เจ็บคอก็เรื่องของมึงพูดไป
อ่า เริ่มเบาสบายเนาะตั้งแต่เราได้ฝึกปฏิบัติกันมาเนาะคะนะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
ค่ะ ขอบคุณพี่ใหญ่นะคะ
ค่ะขอบคุณมาก
ถัดมาเป็น พี่เกดว่าไงคะพี่เกดเป็นไงบ้าง
เอ่อ พี่ ได้เข้าใจ ตัวตนของตัวเองค่ะ แล้วก็ ทำให้รู้ว่าการควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้มันเป็นแบบไหน แล้วก็ไม่ต้องแคร์ คนอื่น ฟังเสียงของตัวเองฟังเสียงของหัวใจของตัวเองก็พอ แค่นั้นประมาณนี้ค่ะน้องเปิ้ล
โอ้ดีใจจังเลยพี่ขอบคุณนะคะพี่ปูเป้ว่าไงคะพี่เป้
เอ่อสำหรับตัวพี่เหรอคะก็คือ
จ้ะ
คลายความวิตกกังวลไปได้เยอะสามารถแบบควบคุมเรื่อง ความกังวลใจความกลัวอะไรพวกเนี้ยคือ เรียกว่าสามารถหาวิธีกำจัดได้อะค่ะ
ดีใจจังเลยค่ะ
เออ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนิ่งขึ้นไม่เหมือนวิ่งตามถ้าเป็นเมื่อก่อนจะรู้สึกแบบว่า
มันเป็น
พออะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจหรืออะไรเงี้ยเราจะวิ่งตามตลอด ตอนนี้คือเหมือนลักษณะว่าหยุดนิ่งดูก่อน อะไรอย่างเงี้ยได้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือไม่ได้จะแบบรีบร้อนทุกอย่างคือแบบต้องรีบต้องรีบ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 เดี๋ยวนี้คือแบบ เออมันไม่ต้องรีบก็ได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกว่า นิ่งกว่าแต่ก่อนเยอะ แล้วก็ อืมอย่างเรื่องของความกลัวเมื่อก่อนจะมีความกลัวมากแบบ กลัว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 เดี๋ยวนี้คือรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวหรอก จริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวหรอกมันมันน่ากลัวเพราะว่าเราคิดไปเองมากกว่า อืมเนี่ยค่ะก็คือแบบเออเริ่มเริ่มจัดระเบียบสมองตัวเองได้มากขึ้น ค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องบีมเป็นไงบ้าง
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เปิ้ล
ป้าสวัสดีน้องบีม
ก็ ตอนนี้เห็นเห็นผลแล้วค่ะอืมแต่ก็ก็คือรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในด้านทัศนคติ แล้วก็อารมณ์ตัวเองเงี้ยค่ะรู้สึกว่าค่อนข้างจัดการความเครียดตัวเองได้ดีขึ้นความวิตกกังวลอะไรเงี้ยเพราะปกติบิมจะเป็นไมเกรนเนาะ ใช่แล้วก็มันเหมือน เราเราเริ่มหาทางออกได้เวลาเราเจอปัญหาจากที่เมื่อก่อนนะคะเวลามันเจอปัญหาเรื่องงานหรือเรื่องการที่แบบคุยอะไรกับใครแล้วมันสื่อสารลำบาก ทุกอย่างตอนนี้มัน smooth มากพี่เปิ้ล กลายเป็นแบบไปไหนคนก็ต้อนรับอะ จากที่ปกติวินจะเป็นคนที่ไปไหนคนก็จะมองว่าแบบอีนี่ตัวร้ายอะ ตอนนี้คือทุกคนยิ้มแล้วพร้อมให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะติดต่องานราชการหรืองานอะไรซึ่งปกติงานราชการจะแบบ
อ่า
คนจะตั้งป้อมกับบิมก่อนแล้วเพราะหน้าบิมมันเหวี่ยงอะเนาะ แต่พอเราแบบจัด
<laughs> น่าดู
ใช่แล้วพอตอนนี้เราจัดการความเครียดตัวเองได้ความวิตกกังวลมันมันหายไปอะพี่เปิ้ลมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันดีขึ้นทีนี้สีหน้าเรามันออก พอหน้าเรามันดีอะคนเขาก็อยากแบบดีลงานกับเราเนาะ อืมแล้วส่วนกับปัญหากับอย่างคนในบ้านหรือว่ากับที่ทำงานในกับลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เรามี power มากขึ้นเพราะว่าพอเรามีวุฒิภาวะมากขึ้นเนาะ คำพูดคำจาอะไรมันดีขึ้นเพราะว่าเราแบบ เขาเรียกอะไรเราไม่เอาอารมณ์มาปน กับเรื่องงาน ความน่าเชื่อถือมันมา อืมแต่เพิ่งเห็นผลวันเนี้ยชัดๆเลยจนลูกน้องอ่ะ
ว้าวดีใจจังเลย
ที่เป็นเลขาจริงเลขาโทรมาบอกแล้วพี่แบบรู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่พี่สั่งงานไปตอนนี้ทุกคนทำตามแล้วนะ
ต้องไปบอกดอกเตอร์โนแล้วนะ
อืม
ดอกเตอร์โนกำลังรอการติดตามอยู่
อ่าขอบคุณมากค่ะ
อ่า ค่ะ
โอเคเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ